ว่าต้องเป็นแบรนด์ของ Transform นะ TransformSoil มี Transform Plus สูตร1 Transform Plus สูตร2 นะ3สูตร
ครับ อ่า
TransformSoil ก็ช่วยในเรื่องของการดูแลเรื่องของดิน
ครับ
นะครับหลังจากนั้นก็ Transform Plus สูตร1ก็เรื่องของรากลำต้นและใบ
อ๋อ
Transform Plus สูตร2ก็เรื่องของลูกครับ
ครับ
ครบเลย TransformSoil เนี่ยจะเป็นผงดำๆ
ครับ
นะครับผงดำๆวัตถุประสงค์ก็คือใช้เพื่อปรับปรุงสภาพของดินนะครับซึ่งสิ่งที่มันพิเศษก็คือมันมี humic
ครับ
humic หรือว่าฮิวมัสเนี่ยมันช่วยในเรื่องของ ทำให้ดินเนี่ยปรับความเป็นกรดเป็นด่างมาอยู่เป็นกลางช่วยเรื่องของ เติมอากาศลงไปในดิน
อืม
รักษาความชุ่มชื้นของหน้าดิน
อืม
นะครับเมื่อมันมีอากาศมีความชุ่มชื้นจะมีจุลินทรีย์ดีเกิดขึ้นเยอะ
อืม
แล้วมันก่อให้การออกรากของต้นไม้ในดินเนี่ยออกดีขึ้นด้วย step ต่อไปนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมในฤดูกาลถัดไปครับ
ครับ
ฤดูกาลถัดไปก็คือเริ่มตั้งแต่จะออกดอกนี่แหละนะครับวันนี้เราเก็บผลผลิตส่งหมดแล้ว
อ่า ครับ
เราก็จะมาเริ่ม การตัดแต่ง
ฮะฮะ
กิ่ง แต่งกิ่งแล้วก็เตรียมใบเพื่อ สะสมสารอาหารตอนนี้เมื่อมันติดดอกแล้วนะครับเราก็ใช้ต่อเนื่องนะครับใช้ต่อเนื่องเพื่อไม่ให้ลูกเนี่ยมันหลุดร่วงแล้วจะเป็นการขยายลูก
ครับ อ่า อืม ครับ
ขยายลูกบำรุงลูก
อืม
นะครับเมื่อมันถึงใกล้ๆจะถึงเวลาเก็บเนี่ยเรียกว่าเป็นสารเร่งสุกหรือว่าสารกระบวนการที่ทำให้มันออกตลาดได้เร็วก่อนคนอื่นน่ะ
ครับ ครับ
ตัวนี้แหละช่วยได้เลยสุดทรานฟอร์มพัดสู้ตร2ขวดสีทอง
โอ ด้วยครับ
นี่แหละที่ต้องการครับเพราะมันคือกำไรสัมผัสก็คือต้องชิมถึงจะรู้ว่ามันแตกต่างจากสวนอื่น
นี่ อ๋อ
ตรงที่สูตร2 เนี่ยมันจะทำให้เพิ่มแป้งได้เยอะ
ครับ
เมื่อเพิ่มแป้งได้เยอะเนี่ยความหวานจะยิ่งเยอะ
อืม
แล้วมันมีซิงค์ก็คือสังกะสีเนี่ย
ครับ
มันจะได้ความหอมอีก
โอ้โห
มีความหอมมีความหวาน
พูดแล้วอยากกินละ
ครับ
เออ